ก็โอเคครับผมกลับสวัสดีทุกคนนะครับผมช่องซิกม่อนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตอาการนะครับผมหลังจากเราได้แบบสุดวงการมานะครับทุกคน <laughs> แบบ ค่อนข้างที่จะเก็บเยอะอยู่นะครับทุกคน แล้วขั้นขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาดูแบบอาการรถนะครับผมว่าเป็นอาการอย่างอย่างไรบ้างผมว่าแบบ ว่าจะ พังตรงไหนบ้างนะครับทุกคนตามผมมานะครับ เหี้ยแข้งแตกครับทุกคน แบบฝาครอบเครื่องแบบตรงนี้แตกแตกหมดเลยนะครับทุกคน แบบ กล้องมันมองมันมองไม่เห็นนะครับทุกคน แบบก็พังเยอะอยู่ครับแต่ว่าเครื่องผมก็พังหมดเลยครับทุกคน แต่ว่าวันนี้นะครับเราได้ทำการ เอารถคันนี้ครับผมไปร้านซ่อมนะครับว่าจะทำ
ร้านซ่อมไปเนี่ย
เออว่าไปไปที่ร้านซ่อมนะครับว่าจะทำแบบสเต็ปอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็นะครับผมแล้วก็แบบข้างฝาแบบเกียร์นี่แบบแบบเออๆนะครับผม ผมใช้ได้แค่แขนเดียวนะครับทุกคน นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับทุกคนแบบ ล้มล้มแบบหนักไม่หนักนะครับผมจุดเสาเกียร์นะครับผมงอคดนะครับทุกคนแล้วก็แบบแตกหมดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวให้ตัดตากล้องเดี๋ยวใส่ ดูนะครับทุกคนแบบ แตกเยอะเลยนะครับผมทุกคน ก็แบบเก็บอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าแบบแผลผมก็ไม่มีอะไรมากผมแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็แบบแขนเคสข้างขวานะครับทุกคน ก็นะครับทุกคนผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่แบบเมตตาปราณีกรุณาต่อสัตว์ผมนะครับผมก็คือท่านสทนะครับผมก็คือแบบท่านสทนะครับเขาได้ทำการแบบเปิดธุรกิจขายโลงศพนะครับผมเขาแบบสนับสนุนผมมานะครับว่า จะ รับผิดชอบทำเครื่องให้ผมนะครับผมก็
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากครับผมท่านสทครับผมร้านวนิดาออร์แกไนซ์นะครับเป็น ธุรกิจเกี่ยวกับโลงศพนะครับผม เขาสิโฆษณาให้ขายคอยเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้เขา
เออ
แบบคนตายคนอะไรแบบโทรเรียกได้นะครับผมเบอร์โทรแบบศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สาม แปดนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับทุกคน ก็เขาก็ทำการ รับผิดชอบทำเครื่องให้เรานะครับผม ก็แบบ ก็ อี พี ต่อไปนะครับว่าจะทำสเต็ปอะไรนะครับผม เกี่ยวคันนี้นะครับก็ติดตามได้นะครับผมทุกคน ก็นะครับทุกคนครับมาดูเลยนะครับว่าสเต็ปต่อไปเราจะทำลูกเบอร์อะไรนะครับผมตอนนี้ของผมก็เดิม เดิมแคมนะครับผมแค่แค่แบบไล่แต่แคมท่อสเตอร์นะครับผมทุกคน อี พี หน้านะครับมาติดตามนะครับว่าผมจะทำสเต็ปอะไรนะครับผม แล้วก็มาดู ล้อข้างในครับผมลืมให้ดูนะครับผม โคตรเลยนะครับผมล้มหนักไม่หนักไม่รู้นะครับแบบแบบตากล้องเห็นว่าแบบ
เห็นเห็นเห็น
โคตรเลยนะครับทุกคน แบบอาการก็เป็นเยอะอยู่ครับแต่ว่าผมให้แบบ ผู้สนับสนุนแบบยังวะ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ของเราครับผมก็คือร้านวันนี้เราเอาแกนนะครับรับผิดชอบตั้งแต่แบบ ช่วงเครื่องนะครับทุกคนดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะจะจัดการเองนะครับทุกคนเพราะว่าแบบ เพื่อนเมตตาเขาหน่ะนะเขาก็ต้องแบบ แอคอาสมัตดอกเขาก็ต้องโฆษณาให้เพื่อนนะครับผมที่ใครเป็นใครตายนะครับโทรไปได้นะครับผมรับแล้วแล้วก็แบบ รับศพฟรีกลับบ้านด้วยนะครับผมถ้าตายอยู่โรงพยาบาลชัยภูมิอะไรแถวนี้นะครับผมก็รับสามารถรับฟรีรับส่งศพกลับบ้านฟรีด้วยนะครับทุกคน พี่ก็มาแอคครับน้องๆแต่ว่าพี่ก็มีสปอนเซอร์นะครับทุกคนสปอนเซอร์ลงศพนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับผมขอขออนุญาตมากนะครับผมก็นะครับผมถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับติดตามชม อี พี หน้านะครับผมว่าเราจะทำอะไรนะครับผม แต่ ไอ้ว่าสิจังไหนวะ แบบ สิบ่เฮ็ดรถโดนยนนอกจากรถมันพังนะครับผมทริปเสียโบวันเสาร์วันที่ห้านี้ก็ไม่ได้ไปนะครับผมก็เสียดายมากเลยนะครับทุกคน ก็ตามนั้นนะผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมลงศพร้านวันนี้เราเอาแกไหนด้วยนะครับผม See you สวัสดีครับ